สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีโปร คือไม่ได้เป็นโปรหรอกเนาะก็เป็นราคาปกติที่ขายอยู่แล้วนะคะ ไม้หลักสิบนะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นหลักสิบนะท่านผู้ชมมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับค่าจัดส่งนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเหมาๆนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับต้นแรกนะคะ คือเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเขาผ่ามาจากแม่ด่างนะคะ อันนี้ลุ้นด่างปกติไฟขายอยู่ที่สามสิบเนาะเขาก็จะกัดหน้าออกมาชมพูแบบนี้แหละท่านผู้ชม แต่ถ้าใครอยากได้แบบด่างๆแล้ว นะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดลุ้นด่างเอาไปสามสิบถ้าด่างแล้วท่านผู้ชมเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ เห็นไหมคะประมาณนี้นะ มีหลายต้นอยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เนาะสรุปก็คือมีสามสิบกับเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็ต้นนี้ท่านผู้ชมชายชนค่ะ ชายชนนะคะ <laughs> มันยังไม่ได้ใหญ่มากนะท่านผู้ชม อ่ะถ้าถ้าเกิดว่ากัดแบบนี้เอาไปเจ็ดสิบนะคะ นี่แบบนี้ท่านผู้ชม นี่เอาไปเจ็ดสิบบาทนะ แต่ว่าถ้าเป็นฟอร์ม ฟอร์มนี้ท่านผู้ชมกัดเยอะหน่อยนะคะ กัดเยอะหน่อยนะ อันนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เอาไปที่กระถางละเก้าสิบบาทนะ นี่ค่ะเก้าสิบบาทนะ เก้าสิบบาทก็มีไม่เยอะค่ะท่านผู้ชม น่าจะได้ประมาณสักสองกระถางอยู่ นู่นนะคะ นะเก้าสิบบาท สรุปมีเจ็ดสิบกับเก้าสิบนะคะ อันนี้สีบุรีรัมย์ค่ะท่านผู้ชม สีบุรีรัมย์เอาไปสี่สิบบาทนะคะ สีบุรีรัมย์ ได้หลายกระถางอยู่นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ เบอร์โทรไฟทิ้งไว้ให้ที่ชื่อคลิปนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ ส่วนเบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ โทรไม่ติดนะท่านผู้ชม อ่าเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะ ถ้าเป็นสายลุ้นเนี่ยไฟจะให้ไปที่สามสิบบาทนะ แต่เขาจะกัดหน้าสีแดงอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะคะ นู่นนะคะลุ้นด่างเอาไปสามสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่าผ่านมาทางนี้นะคะท่านผู้ชม เอ่อจะมีผีเสื้อสมุทรเนาะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ อือฟอร์มนี้ท่านผู้ชมเอาไปกระถางละสามสิบบาทนะคะ มีหลายกระถางนะ อันนี้นะคะคือนางกิรินีเทวี ต้นนี้กัดสีสวยสวยท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีอีกเนาะต้นใหญ่กว่านี้แต่กัดไม่เยอะเท่านี้นะท่านผู้ชม นางกิรินีเทวีเอาไปที่สาม สามสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะสามสิบบาทอะ เผื่อใครอยากได้ไม้หลักสิบเนาะอยากได้หลายๆกระถางนะคะ อันนี้คือสาวสันกำแพงนะคะท่านผู้ชม สาวสันกำแพงเอาไปที่สาม <laughs> สามสิบค่ะหนุมานเข้าเฝ้านะคะ มีแค่กระถางสองกระถางเองนะคะ เอาไปสามสิบท่านผู้ชม ไก่ตัวงาม มีกระถางเดียวมั้งคะเนี่ย เอาไปสามสิบนะท่านผู้ชม มีสามต้นในกระถาง อ่า นี่ท่านผู้ชม มาที่เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดท่านผู้ชมค่ะ เกาะเกร็ดมีประมาณสองกระถางนะคะ นู่นหนึ่งแล้วก็นี่นะคะ เอาไปที่กระถางละ อืม เก้าสิบบาทแล้วกันค่ะ เก้าสิบบาทนะคะ วันนี้เป็นคลิปคลิปไม้หลักสิบเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ผ่านมาทางนี้ค่ะท่านผู้ชม กุมภกันนะคะ กุมภกันเป็นตับรามเกียรติ์นะคะ เอ่อ กระถางนี้มันมีผีเสื้อสมุทรด้วยนี่นะ อ่ะ กุมภกันนะคะ สี่สิบบาทเนาะ ฝ้ายเปิดไว้ที่สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทอยู่แล้วนะคะ อ่า มีอะไรอีกไหมนะ ไก่สุดสงวนท่านผู้ชมมีต้นเดียวเอาไปสามสิบนะ มีต้นเดียว สอพิญญานะคะ สอพิญญากัดแดงๆท่านผู้ชมนู่น ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท กวนอู กวนอูนะคะ กวนอูมีหลายกระถางแล้วท่านผู้ชม สามสิบบาทนะคะ สามสิบบาท มันอยู่ตู้นู้นอีกนะคะท่านผู้ชม สามสิบบาท มีอะไรอีกเนี่ยที่ฝ้ายยังไม่ได้บอก เออ อันนู้นก็เจ้าจักรพรรดิบอกไปแล้วนะคะ เอ่อ ขออภัยในความล่าช้านะคะ อันนี้ตะวันชิงภพมีแค่กระถางเดียวนะคะ ตะวันชิงภพ อันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทเนาะ ไปเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูตู้หลังกันนะคะท่านผู้ชม ตู้นี้ท่านผู้ชม อันนี้คือบอนสีแดง ฝ้ายลืมชื่อนะคะ เอาไปกระถางละสามสิบนะ รู้สึกว่าจะมีหลายกระถางอยู่ แต่น่าจะอยู่ข้างหลังนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ ต่อมานะคะ เออ อันนี้ก็เป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดเห็นไหมคะ เปิดด่างแล้วนะ เอาไปเก้าสิบบาทนะคะ เกาะเกร็ด นี่ โอ้ อันนู้นฝ้ายมันผ่าได้แล้วนะ หลายกระถางเลย ฝ้ายยังไม่ได้ผ่าเลยท่านผู้ชม อ่ะ มาที่ไม้หลักร้อยกันหน่อยนะท่านผู้ชม อันนี้คือนางรากสดเทวีนะคะ ไม้แยกหน่อนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไซส์ มีแบ่งแค่สองกระถางแล้วกัน ฟอร์ม ฟอร์มงามๆแบบนี้ เอ้ย สาม สาม <laughs> ฟอร์มตั้งแม่แบบนี้ท่านผู้ชม กัดสีแดงๆสดๆแบบนี้นะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางห้ากระถางหกค่ะท่านผู้ชม แต่อันนี้มันอยู่ในกระถางอะไรเนี่ย กระถางห้าค่ะท่านผู้ชม มีแค่สามกระถางนะคะ เอาไปกระถางละสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้นะคะ ไซส์นี้นะ นี่ค่ะ มาเริ่มเทิมเลยค่ะท่านผู้ชม สามร้อยห้าสิบนะ ใหญ่จริงๆนะคะ ไปตั้งแม่กันเลยนะคะ เรามาซอมเบิงเจ้าจักรพรรดิกันหน่อยนะคะ อันนี้จริงๆเขาด่างอะท่านผู้ชม แต่ว่า เพิ่งผ่านหน้าหนาวมาเนาะเขาก็แบบ เดี๋ยวความด่างก็หายไป เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ไล่เอาไปผ่าหลายต้นแล้วนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็สวยนะท่านผู้ชม ออกหน่อแล้วออกดอกแล้วด้วย นี่อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ นี่ พอหน้าหนาวความด่างไปหมดเลยเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ อันนี้รวยไม่เลิกสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะสวยจริงๆ นี่ท่านผู้ชมผีเสื้อสมุทรต้นตู้นี้ก็มีนะคะสามสิบบาทเนาะ แล้วก็มีตาละแม่กุสุมา ถ้าฟอร์มนี้เอาไปสามสิบท่านผู้ชม แต่มันจะมีฟอร์มสามสิบกับห้าสิบนะคะ ตู้นี้มีอะไรนี่ มีบ่องเงินนะคะ บ่องเงินวันนี้เอาไปสามสิบ นิลเสนเอาไปห้าสิบนะคะ ชัยชนเจ็ดสิบเนาะ ไฟซอมเบิงดูก่อน มาซอมเบิงตู้นี้กันนะคะ มีก่อเกล็ดกำลังโตเนาะ หน้าหนาวอ่ะ ความด่างก็เลยไม่ค่อยด่าง แต่รอดูนะคะ หมดหนาวไปแล้วนะคะ อู้น้ำแห้ง โซนนี้น้ำแห้ง อุ้ยท่านผู้ชม เอ อันนี้มันคือต้นอะไรเนี่ย หึ เอ มันคือ มันน่าจะคือ ไอ้นั่นนะคะ ที่มันคล้ายกับเจ้าจักรพรรดิ มันชื่ออะไรนะ เนาะ กำ <laughs> ชื่ออะไรนะคะเนี่ย เอ อะไรจักรพรรดิจักรพรรดินี่แหละนะคะ แต่ว่าเอ๊ะ งง มาได้จะไหน คือไม่ ยังไม่ได้ผ่านะคะ แต่สงสัยหน้าหนาวหัวยุบนะคะ เอามาผ่าปนกันนะคะ นั่นไง ชื่ออะไรเนี่ย ลืม แต่เดี๋ยวเราก็จำได้นะคะท่านผู้ชม นู่นนะคะ มีบอนแดงเอ้ยนะคะ เนาะ ก็ซ้ำๆกันนะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ แล้วก็มีเพชรเจ็ดสีใส่ไปอีกต้นหนึ่ง อันนี้ด่างเยอะๆเลยท่านผู้ชมเอาไปเก้าสิบนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ไฟก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ลมเริ่มแรงนะท่านผู้ชม ลมเริ่มแรงนะคะ นี่แรงเลยค่ะ กอพงกอไผ่เอ่ยนะคะ ลมแรงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม